น้ำให้พี่หมีด้วยค่ะ
น้ำค่ะ ริต้าไปเก็บน้ำด้วยสิคะ ไม่เก็บน้ำเหรอคะ พี่แพทดื่มเสร็จแล้ว พี่แพทกลับ ไปเก็บน้ำค่ะ ไปเสร็จแล้ว น้องตาละห้อยอยู่อยากกิน คนละคำนะแบ่งกันนะ แบ่งตาด้วย ตาตา อร่อยไหม หัวเปียก หัวเปียกทั้งคู่เลย นางเป็นแมวมาเกิดไหมนะคะเนี่ยคุณผู้ชมดูสิ นางมีขู่ก่อนด้วยนะ ไปแล้วแมวพุ่งไปแล้วแมวพุ่งไปแล้วจับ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  ป้าจ้าซื้อให้นะคะแม่ข้องใจมากแม่เกลียดอีของเล่นอันนี้มากมันน่ากลัวมาก มัน so scary มาก